กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับวิสูในช่องแงวมาปั่นนะทุกคนเออ ก็ วันนี้ผมพกทุนมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั้นมาเจอกับเกมกิเลนกิเลนนะครับเออก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเปิดมาผมขออนุญาตซื้อก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นเชิงดูนะครับว่าวันนี้ผมจะแตกรอยแตกร่านหรือเปล่านะก็สำหรับสูตรที่ผมแจกไปนะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะแตกรอยแตกร่านนะเออ สูตรแค่นั้นพอไม่ได้เล่นนะครับสูตรนั้นที่ผมให้ไปนะครับไม่ได้ให้ไปเล่นๆนะทุกคนก็ลองเอาไปปรับ เอาไปปรับเอาไปใช้กันได้นะครับผมรู้สึกว่ามันก็แตกรอยแตกร่านนะเออบางสูตรมันอาจจะแบบว่าไร้สาระไปหน่อยนะครับแต่ก็ นั่นแหละครับทุกคนผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะแบบว่าซื้อแล้วอาจจะไม่แตกนะผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดเคลง โอ้โหก่อนเคลงโคตรนานอุ้ยเก็บคูณไปก่อนน้องเก็บคูณไปก่อนพี่รู้สึกว่า มันจะแตกรอยแตกล่านะครับเกมกิเลนนะครับตอนห้าทุ่มนะครับตอนห้าทุ่มนะตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้นะอืมไม่ได้ห้าทุ่มเป๊ะนะครับตอนห้าทุ่มครึ่งนะทุกคน เออผมรู้สึกว่ายังไงมันก็แตกรอยแตกล่านะครับแต่ก็ต้องรุ้นกันนะครับต้องต้องรุ้นนะแต่ก็ อาจจะเป็นคลิปนี้แล้วก็อีกคลิปนึงนะที่ผมจะทำไหลในนะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นไหลนอกนะครับเฮ้ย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  มันหมุนนานอย่างนี้แตกรอยแตกล่านหมุนนานอย่างนี้ชัวร์แตกรอยแตกล่าน <coughs> พี่บอกแล้ว สวยเค <coughs> เคลง สวยไอ้นี่เหรียญเหรียญ บอกแล้วน้องอาจจะ slow slow ไปนิด slow ไปนิดเอ้ย ไหลชิวๆไปคูณสิบห้าแล้วทุกคน วิน้องสวยโอ้โหถ้าไอถุงเงินถุงทองมานะผมบอกเลยแตกรอยแตกล้านดอกนี้ สวย บวกอีกหนึ่งไม้คูณสิบเก้าแล้วทุกคนก็แบบจับจังหนับ ยังไงมันก็จังหนับอยู่แล้วนะเออฟึบสวยน้อง ขออนุญาตเลยแล้วกัน สวยสิบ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 ปุ๊บ สิบไม่มาเคลงมาเฉยโอ้น้องเฮ้ยเราห้าสิบแล้วตอนนี้ได้เท่าทุนนะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทุนคืนมาแล้วนะ สวย แรกๆก็อาจจะเก็บเก็บไปก่อนนะครับเก็บเก็บคูณนะครับผมบอกเลยว่ากิเลนนะกิเลนแค่คูณบวกคูณมาแค่ตอนแรกเลยนะครับต้องอย่างน้อยมีคูณหนึ่งตัวอย่างน้อยมีคูณหนึ่งตัวที่เหลือเป็นบวกเออ ผมรู้สึกว่าถ้าคูณมันไม่มามันก็บางทีบางทีมันก็แตกบางทีมันก็ไม่แตกนะแต่ก็แรกๆนะครับถึงคูณมานะมันก็ต้องเก็บคูณตอนนี้ไหลไปยันคูณยี่สิบเก้าเลยนะทุกคนเออไหลแบบชิวๆ <coughs> สวยน้อง ใจเย็นสองไม้ สองไม้ใจเย็นอืมมันอาจจะนานมันอาจจะนานหน่อยอืมอืมน้องเอ้ยชี่ มันอาจจะนานนะครับก็ผมบอกให้นะวิธีดูนะครับว่ากิเลนพอซื้อแล้วมันจะแตกหรือเปล่านะครับก็ดูที่ตัวคูณนะครับดูที่ตัวคูณว่า เออ พอพอมันมาใช่ป่ะสี่ตัวใช่ป่ะสมมติมาสี่ตัวนะทุกคน ดูแค่ว่าตัวคูณมาต้องหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัวคูณต้องมาที่เหลือก็เป็นบวก เออ ที่เหลือก็เป็นบวก แล้วก็เวลาแค่นี้เลยไม่มีสูตรอะไรเยอะแยะ ไม่พูดแพร่มไม่ทำเพลง สูตรมันประมาณแค่นี้นะทุกคน ดูแค่นี้ แล้วดูก่อนนะครับว่าไม้นี้มันจะมาหรือเปล่านะ ซื้อที่สามร้อยจัดไป จัดปุยจัดไปมาสักห้าตัว บับโอ้โหมาสี่ตัว คูณมายังไง คูณมาหรือเปล่า เออ คูณมาสวย อุ้ยบวกสวย บวกสวย บวกสวย อย่างนี้บวกสวยทุกคน เนี่ยเห็นปะอย่างน้อยคูณมันต้องเริ่มที่คูณสอง เออ คูณสองขึ้นไปนะครับ ผมผมบอกเลยว่าถ้ามันเริ่มที่คูณสองขึ้นไปนะ โอกาสแตกมันจะมีนะครับ เออ ก็วิธีการดูนะ หรือว่าถ้าทุกคนเบื่อการซื้อของผมเดี๋ยวผมจะไปไหลนอกให้นะครับ เออ ไหลนอก แต่ก็ผมรู้สึกว่าถ้าซื้อก็คือซื้อไหลนอก ให้มาไหลนอกแล้วก็ซื้อ ผมรู้สึกว่า มันมันไม่สึกกรกาย มันแบบว่า เวลาแตกกับเวลาไหลนอกแตก เวลาซื้อแตกมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ เออ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ เวลาซื้อซื้อแตกกับไหลนอกแตกนะครับ ก็จะแบ่งกันนะทุกคน ก็ทำไมผมถึงซื้อเลยทำไมผมไม่ไหลนะครับทำไมผมต้องไหลนอกแล้วไม่ซื้อ เออ แตกต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมไหลนอกได้นะผมจะหาเวลาไหลนอกให้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมซื้อก็บอกได้นะครับ เม้นมาบอกได้นะ อยากให้ผมไปเกมอะไรนะครับ ทุกคนมีสูตรอะไรนะ มาบอกผมได้หมดเลยนะครับ แต่ผมจะลองเอาไปปรับเล่นดูนะครับ ลองไปปรับเล่นดูแล้วก็ลองไปใช้ดูนะ เผื่อทุกคนจะเอาเป็นแนวทางของทุกคนนะครับ ผมรู้สึกว่า <coughs> ไม้นี้ใจเย็น มันจะมาช่วงประมาณ สามสี่ ไม้สุดท้าย นี่ ผมดูตารางกราฟ looking at my eye พระจ้าน้อง อืมคูณสิบห้าไปแล้ว คือแบบว่าคูณสิบห้าไปแล้ว ผมผมก็ต้องปล่อยแล้ว แต่ดูดูเซิงไม้นี้ผมอาจจะแบบได้นิดหน่อย ไม่บวกเยอะ บวกไม่บวกเยอะ ของจริงนะครับ ของจริงมันต้องมาท้ายคลิป แค่นั้นแหละทุกคน ของจริงมันต้องมาท้ายคลิป รอก่อนน้อง อืมเดี๋ยวพี่ใส่สุดแน่ เดี๋ยวพี่ใส่ อืมมันขัดใจตรงที่แบบว่ามันช้าทุกคนเขาจ้ามันขัดใจตรงนี้แหละ อืมสวย A ต่อ A A แถวแรก A แถวแรก A แถวแรก โอ้โหมันอาจจะบวกน้อยหรือว่ามันอาจจะไม่มานะครับไม้นี้ อุ้ยสิบสิบช่วยชีวิตสิบช่วยชีวิต อุ้ยผมบอกแล้ว โอ้ยมันน่าจะเจต่อน้อง บวกสี่สิบบาท โอเค ผมยังได้เบ็ดห้าต่อนะครับ มันเริ่มต้องเริ่มปั้นนะครับ ทุนหลักร้อยจะขึ้นหลักหมื่นหรือเปล่านะครับ ก็ อุ้ยไม่พอ เงินไม่พออีก โอ้น้องเฮ้ย ต้องเบ็ดสี่ซ้ำโหแย่แล้ว ทุนหลักร้อยมันจะขึ้นหลักหมื่นได้หรือเปล่า มันก็ปั้นยากอยู่นะทุกคน เออ บับเขาให้ คูณ คูณมาหรือเปล่า ดู คูณ คูณ คูณมาสวย โอเค บวกได้อยู่ ได้อยู่ สิบไม้ โอเคคูณสองถือว่ากำลังดีถือว่ากำลังดีนะทุกคนถือว่ากำลังดีสวยชิงฉาบทัวร์เออตอนแรกๆเก็บคูณไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไม่หวังนะครับว่ามันจะแตกร้อยแตกล้านแรกๆต้องเก็บคูณนะได้น้อยแต่ได้นะนะครับมันจะมาบวกทีหลังนะเชื่อผมสิเออทุกคนต้องเชื่อผมนะครับต้องเชื่อมั่นใน ไม จี นะฮะ ฉะนั้นเลยต้องเชื่อมั่นใน ไม จี นะว่ามันจะมานะครับแค่ทุกคนเปิดใจเชื่อผมนะครับแค่นั้นแหละทุกคนจะแตกตามผมแค่นั้นเลยเออใครที่อยากรู้นะครับว่าผมเล่นเว็บไหนนะครับก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็ไปหากดหาตามก็ได้นะทุกคนฝากไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับแต่สองขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะเออ ใครที่ไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งไปเสียใจนะไม่ต้องไปเสียใจนะครับใครที่แบบว่าเล่นแล้วก็เสียนะผมรู้สึกว่ามันต้องหนึ่งเวลาหนึ่งเวลาสองเกมเออสามสูตรเออแค่นี้พอ แต่บอกผมบอกให้สูตรมันไม่ค่อยมีผลอะไรในการเล่นเท่าไหร่นะอุ้ยสวย สูตรมันไม่ค่อยมีผลในการเล่นเท่าไหร่ชิงฉาบอุ้ยเหรียญต่อเหรียญต่อคิวคิวแถวแรกโอ้โหน้องคิวแถวแรกนี่มาสวยเลยสวยบวกไปสี่ร้อย โอ้โหทุนหลักร้อย ขึ้นมาแล้วนะผมปั้นจากร้อยห้าสิบนะครับขึ้นมาห้าร้อยนะทุกคนก็แบบจังหนับอยู่นะเออมาแบบจังหนับ ตอนตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณสามทุ่มสามสิบสองนะครับสามสิบ สามสิบห้าแล้วเออสามสิบห้าแล้วนะประมาณสามสิบห้า ประมาณสามสิบห้านะผมไม่ได้จับเวลานะก็ขอโทษด้วยนะที่บอกเวลาไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับแต่ก็นี่แหละเวลาที่ผมเริ่มเล่นสามเอ้ยห้าทุ่มครึ่ง คุณน้อง ห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งสามสิบห้านะตอนประมาณนะประมาณนะเออก็ทุกคนก็ลองเอาไปดูได้นะครับหรือว่าใครที่อยากรู้เวลานะครับใครที่อยากรู้อยากดูนะครับว่าเวลาในช่องสำรองผมมันแตกไหมนะครับไปดูได้นะครับพิมพ์ไปว่าซ่อมเซียนปั่นนะทุกคนซ่อมเซียนปั่นนะเออซ่อมเซียนปั่นเลยพิมพ์ไปนะครับผมเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนชื่อช่องผมใหม่นะครับเอออุ้ยหกร้อยมันได้เท่าไหร่วะหกร้อย bet bet ไหน bet เก้าวะ โอ้น้อง ได้ bet แปดว่ะทุกคนไป ถึงเราจะแตกน้อยนะครับแต่ถ้าแตกนะนะครับแค่นั้นเลย <coughs> ทุนร้อยขึ้นหมื่นได้หรือเปล่านะก็ไปติดตามในช่องสำรองเอาอุ้ยมาสวยมาเหมือนเดิม ถือว่ามาดีถือว่ามาดีถือว่ามาดีนะทุกคน มันอาจจะแตกนะทุกคนผมบอกเลยมันช่วงแรกๆมันอาจจะแตกนะครับแต่มันแตกน้อยแค่นี้เลยมันไม่มีปัญหาอะไรนอกจากการว่าแตกน้อยนะตอนแรกอย่าเพิ่งไปหวังอะไรเยอะนะครับแรกๆเก็บคูณพยายามไม่คูณมากกว่าสิบนะผมบอกแค่นี้แหละกิเลนนะครับที่มันจะแตกนะมันต้องมากกว่าสิบถึงจะไม่มีไม้บวกต่อนะครับแต่แค่คูณคูณมากกว่าสิบยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะแตกอยู่แล้วแค่นั้นเลยเออผมรู้สึกว่ามันสกอร์ละกายจ้าดนะอุ้ยเค เคมาหรือเปล่าอุ้ยเคลงโอ้โหโหถ้าเคไม่ลง ก็คงต้องเลอุ้ยอะไรอุ้ย <coughs> อุ้ยน้อง อืมสวยน้อง บายเบาๆเบาๆเบาๆเออจังหนับไปจังหนับไปช่วยผมหน่อยเออยื้อชีวิตผมหน่อยเออสวยเหรียญเคอู้ เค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  สวยน้องเหรียญต่อ เหรียญต่อยังไง อุ้ยสวยน้อง โอคิวคิวมาไหม โอคิวไม่มา ดอกนี้แตกไปเก้าร้อยมันได้เท่าไหร่วะมันต้องพันหนึ่งป่ะทุกคนถึงจะ bet ยี่ได้ มันต้องพันเท่าไหร่นั่นแหละผมจำไม่ได้นะแต่ก็มากกว่าพันนะมันถึงจะ bet ยี่ได้ โอ้มันหมุนนานเกินนะบางทีอ่ะ อุ้ยน้องจังหวะพี่กำลังแตกไงน้องไม่เข้าใจ feel เลย น้องโอ้ โอ้โหมันไหลนานเกินเน็ตผมเป็นไรวะเนี่ยทุกคน โหเน็ตโคตรกระหลงโป้งเลย เน็ตโคตรแบบสุกลกายอุ้ยสวย K เหรียญเออ A A แถวสาม A แถวสามยังไง โอ้โหมันเขย่านานเกินขึ้นพันแล้วขึ้นพันแล้วยังทันอีกไม้นะครับยังทันอีกไม้นะยังทันอีกไม้นะอุ้ยมันนานเกิน โอ้โห ผมมันนานเกินทุกคน โอ้น้องเฮ้ย โอ้อะไรครับเนี่ยเน็ต โหเน็ตผม โอ้โหเนี่ยเห็นปะ โอ้ถ้ามันไม่ถ้ามันถ้ามันไม่กระตุกนะผมว่าว่ามันน่าจะแตกนะผมว่านะเออ แม่งกระตุกไงประเด็นอะ โอ้ เอ เอไหม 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 เอไหมยังไง เอ โอ้โห เค บอก เอ ไม่ได้ เค น้องเข้าใจ โอเค bet ยี่ได้อยู่ทุกคน bet ยี่ได้อยู่ไป bet ยี่ bet ยี่ผมรู้สึก bet bet ยี่น่าจะสุดท้ายโอ้โห bet ยี่ไม่ได้อีก โอ้เสียลมเลย ไปเจ็ดร้อยห้าสิบก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะ โอ้โหผมว่ามันบวกเท่าเดิมแน่เลย เนี่ยโอ้โหเท่าเดิมเนี่ย โอ้โหบวกเท่าเดิมสิบคูณสองดีที่มันยังมีคูณให้ผมนะทุกคนดีที่มันยังมีคูณให้ผม โอ้โหวิผักสวย เคโอ้โหไม่ใส่เคเคก็ไม่ลงโอ้ แย่แล้ว วิเจโอ้โหเค ผมขอหมดอะตอนนี้ผมขอหมดเลยนะทุกคนผมขอหมดแต่อยู่ที่ว่ามันจะมาให้ผมหรือเปล่านะเค เคเคอย่าหมุนหน้าดิน้องอย่าเขย่าเยอะ คนกำลังคนกำลังรวยอ่ะเข้าใจน้องโอ้โหเขย่าอย่าเขย่าเยอะ โอ้น้องเอ้ย น้องเฮ้ยน้องเฮ้ยน้องเบ้า โอ้โหมันเขย่านานเกินทุกคน โอ้โหโคตรนานอ่ะ โอ้แย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เขย่าแล้วก็ไม่ได้ด้วยโอ้เน็ตผมเป็นไรผมต้องไปเพิ่มเน็ตแล้วผมรู้สึกว่านะรู้สึกแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วแม่งสุกละกายจัดเจ เจ ไม้นี้น่าจะไม้สุดท้ายนะทุกคนแล้วก็ไปต่อที่ช่องสำรองนะครับเออดูดิว่าช่องสำรองผมจะไปสุดที่เท่าไหร่นะทุกคนก็ต้องไปลุ้นกันนะครับต้องไปลุ้นอ่ะเออคิวสวยบวกต่อ เนี่ยมาแบบสวยๆมาแบบสวยๆจังหนับวิเหรียญต่อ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 อย่างนี้อุ้ยถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองมาหรือเปล่าเจ โอ้โห น่าจะเสกเจมาแย่แล้วถุงเงินถุงทอง อู้ถ้าถุงเงินถุงทองมาแถวแรกผมเสียดายมากเลยผมบอกให้นะโอ้โหดีไม่มาดีไม่ดีไม่มาให้ช้ำใจนะทุกคนเออไปมาสุดท้ายดูดิมันจะแตกให้ผมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปต่อที่ช่องสำรองนะเบ็ดยี่นะครับไอ้ ใครที่อยากดูนะครับ รับชมนะว่าผมจะไปแตกไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ จะไปแตะหมื่นหรือเปล่า ก็ไปลุ้นกันนะครับ เป็นรุ่นนะ เป็นรุ่นนะ เออ ทุนหลักร้อยแตกหลักหมื่นนะจ้า มันก็ปั้นยากอยู่นะทุกคน มันก็ปั้นยากอยู่นะ แต่ก็มันอยู่ที่ดวงอยู่ที่เวลามันด้วยนะครับ แค่นี้เลย ผมรู้สึกว่ามันมีแค่นี้แหละ ดวงกับเวลา เออ J สวย K K แถวกลาง ดอกนี้ K แถวกลาง โอ้โห เนี่ย มาอีกแล้ว เฮ้ย มันสลับอยู่ปะเนี่ย ไม่ใช่นะ วิ K สวย วิอะไรต่อ อะไรต่อ โอ้ ไม่มา คนน้องเฮ้ย สามไม้สุดท้าย อะไรจะมาเนี่ย โอ้แย่แล้วคุณยี่สิบเก้าแล้วทุกคน อุ้ยสวย จิงฉาบ จิงฉาบยังไง อืม คุณสามเอ็ดไปแล้ว ขออีกไม้นึง ขออีกไม้นึง อะไรก็ได้ โอ้ ขออีกไม้เดียว ขออีกไม้เดียว โอ้ คุณสามเอ็ดไปแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะ ก็ใครที่อยากเล่นนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เออ ก็เดี๋ยวผมจะแปะช่องสำรองไว้ข้างบนทางขวานะครับ ข้างบนทางขวานะ ใครที่อยากรู้ว่าผมไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็ไปหาติดตามกันได้นะครับ ดูแล้วก็ฝากติดตาม ใครอยากเล่นตามก็ไปไปตามกันได้เลยนะทุกคน ฝากไม่มีขั้นต่ำฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ